สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววิดีโอนี้เราจะมาเล่าถึงการยุ่งยากของเรานะคะ เกี่ยวกับทำวีซ่า เค วัน ที่ที่เราบอกว่ามันยุ่งยากของเราเพราะว่าคือทุกขั้นตอนอะคือทุกขั้นตอนอะมันคือเขาอะเตรียมมาให้หมดแล้วนะคะ แต่ว่าวุ่นวายที่ตัวของเราคือเอกสารส่วนตัวของเราอะเราไม่ได้พกมาด้วย คือเราก็ต้องส่งกลับบ้าน คือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็ให้คนที่บ้านดำเนินการให้อีกทีหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะส่งกลับบ้าน เราก็ต้องไปขอใบมอบอำนาจนะคะ ที่สถานทูตไทยในบูดาเปสต์ แล้วค่อยส่งไปที่ไทยอีกทีหนึ่ง แล้วก็เขาก็ต้องไปทำการแปลเอกสาร แล้วก็ขออาอาอาทำการประทับตาให้เรียบร้อยนะคะ ก็ถามว่ามันวุ่นวายไหม มันก็จะวุ่นวายกับที่ตัวเรานะคะ เพราะว่าคือเราอ่ะไม่ได้ถือเอกสารไม่ว่าจะเป็นใบเกิดหรือว่าทุกอย่าง ซึ่งตอนณตอนนั้นก็คือใบเกิดของเรามันก็เสียด้วย แล้วเราก็ต้องให้คนที่บ้านอะไปทำการขอใบเกิดให้อีกทีหนึ่ง <laughs> ใช่ นั่นแหละค่ะ แล้วทีเนี้ยก็คือเราทำทำทุกขั้นตอนที่ประเทศบูดาเปสต์ใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็อยู่ที่ประเทศบูดาเปสต์เกือบแปดปี แล้วเราก็ต้องไปขอใบควบคุมประพฤติที่ประเทศฮังการีด้วยนะคะ ก็ก่อนที่ก่อนที่จะไปขอก็เราคือเราต้องไปขอใบมอบอำนาจไปให้พี่สาวที่บ้านไปขอใบควบคุมการประพฤติที่ไทยด้วยใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็ต้องไปขอที่สถานทูตไทยในในบูดาเปสต์ ซึ่งก็จะมีการพิมพ์ลายนิ้วมือใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้ลายนิ้วมือของเรามันก็ยากแสนยากอีกที <laughs> กว่าจะพิมพ์กันเสร็จนะคะ อยู่เกือบสองสามชั่วโมงได้พิมพ์ลายนิ้วมือนี่ แต่ว่าโชคดีที่เจ้าหน้าที่เขาก็น่ารัก เขาก็ช่วยจนสำเร็จ เขาก็บอกว่าอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ <laughs> ขึ้นอยู่แล้วแต่วาสนาขึ้นอยู่แล้วแต่เอ่อขึ้นอยู่แล้วแต่ปัจจัยหรืออะไรก็ประมาณนั้นใช่ค่ะ แต่สุดท้ายเราก็ให้พี่สาวไปขอให้เรียบร้อย แล้วเราก็ไปขอใบควบคุมการประพฤติที่บูดาเปสต์ด้วย คือทุกขั้นตอนเนี้ยเขาจะมีรายละเอียดมาจากสัตว์มาจากของ อ่ามาจากของอ่า สถานทูตอเมริกาที่บูดาเปสต์คือเขาจะมีรายละเอียดมาให้เราระบุให้เราไปสถานที่ตรงนั้นตรงนั้นหมดเลยนะคะ ก็คือเราก็ต้องไปตามที่เขาแจ้งมา ก็มันก็ดีตรงที่ว่าเราอะ อ่า ทำเรื่องเองอ่าก็มันก็ได้เป็นประสบการณ์ของเราด้วย แล้วทีเนี้ยคือของเราอะไปหาหมอที่อ่าบูดาเปสต์นี้ คือของเราเขาแค่ตรวจโรคอย่างเดียว คือไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ของเราเคสของเรามาฉีดวัคซีนที่ที่นี่ ที่ texas แล้วทีนี้อ๋อมันจะมีช่วงที่ว่าเราไปสัมภาษณ์ด้วยนะคะ ไปสัมภาษณ์อะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า สัมภาษณ์วีซ่า เค วัน ที่ บูดาเปสต์ที่หรือประเทศฮังการีเขาสัมภาษณ์อะไรของเราไปบ้าง เดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ